คำแยกอะไรเละเทะไปหมดแล้วนั่นน่ะตายหวงตายห่ามงกินอะไรของมึงแบบนี้ผีอยู่ในหรือเปล่าอีดำ
ไม่ใจจริงนี่นา
ว่าดนตรีสิคะปิดซอยนะคะบอกเลย ไม่มีนะครับ ขอโทษด้วยครับ น้องมันคนสติไม่ดีครับ แม่เดี๋ยวไม่เร็วๆ
แอนวันนี้ครับเซฟไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ต้องนะครับพี่รุ่นวัดวรรณสอนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โทมัสคลินิกครับ
โทมัสคลินิกครับ
ถ้าใครติดตามใน IG ต้องเนี่ยก็จะเห็นว่าต้องเนี่ยจะมาทำหน้าที่นี่บ่อยมาก แล้วก็ที่แบบรักมาก
ใช่
เพราะว่าเวลาเป็นรอยสิว หรือไม่ว่าจะแบบมีปัญหากังวลอะไรเนี่ย คุณหมอจะแนะนำดีมาก แล้วก็ช่วยแบบปรับให้แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคลิปนี้เนี่ยอยากจะพาเพื่อนๆมารู้จักคุณหมอนะครับแล้วก็ให้ดูว่าเออเวลาต้องมาที่นี่เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ
อ่า ใช่ อืม
ไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ
อ่า ไป ไปเลย
สวัสดีครับคุณหมอตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วนะครับที่เอ่อ
สวัสดีค่ะ น้องตอง ค่ะ
Thomasclinic นะครับ ปกติมาทุกครั้งก็จะทำเกี่ยวกับพวกวิตามิ่นผิวใสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช วิตามินผิว อืม ใช่ค่ะ
ใช่ ส่วนวันนี้มาอยากก็กังวลเรื่องแบบอยากให้แบบกรอบหน้ามันชัดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อืมได้ได้เพราะว่าน้องต้องเขาถ่ายงานตลอดเลยงานเยอะมาก เราก็แบบไม่อยากให้มีรอยมีเขียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ใช้นวัตกรรม
ครับ อ่า
HIFU ดีกว่า
อ่า
ที่นี่ก็จะเป็นเครื่องยุโรปนะคะ มันจะไม่บวมก่อน
ครับ
แล้วก็อาจจะเห็นผลเลย แล้วก็ทุกครั้งทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันแบบรัดเข้ารูปเลยทันทีก็เหมาะกับน้องต้องอะค่ะ ก็คือเวลาที่ดีสุดในการซ้ำก็คือ 6 เดือนหรือว่าไม่เกินก็จะดีค่ะ
อืมแต่ถ้ารีบมากก็สามเดือน
ใช่ สามเดือนก็ได้เพราะว่ายิ่งแบบว่าทำหลาย
โอเค
ๆ ครั้งยิ่งหน้าใสด้วย เพราะว่า
อ๋อ
ใช่ทำให้ผิวดูเด็กขึ้นอะไรเงี้ยด้วยค่ะอืมเห็นผลประมาณจริงๆก็สักประมาณ
ครับ แบบ
15-20%อะไรเงี้ยค่ะแต่คือทุกคนน่ะก็จะรู้สึกว่ามันรัดขึ้นนะจะไม่มีการแบบว่าอุ๊ยบวมแดงตุ่ยก่อนเป็นอาทิตย์แล้วค่อยแล้วค่อยรัดอย่างเงี้ยมันจะไม่มีใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ใช่ ดีตรงนี้ตรงที่ไม่มีการไม่มีรอย
เรื่องนี้
ไม่มีการแดงเขียว
ใช
โอ่
ใช่น้องต้องก็ไปถ่ายงานพรุ่งนี้ได้เลย
เค โอเคครับ ไปลองทำกันดีกว่าครับ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทายาชากันก่อนนะครับ
อ่า
เพื่อเป็นการไม่เจ็บ
กลัวเจ็บใช่ไหมอ่านอนเป็นไงบ้างกลัวไหม
ไม่กลัวหรอกเพราะว่ารู้ว่าทำที่เนี่ยไม่เจ็บคุณหมอมือเบา
โอเค อ่าเป็นหมวกนะครับ อ่าอันนี้ก่อนนะ อันนี้ขั้นตอนอะไรครับน้องต้อง
เป็นการทายาชาครับ
อืม
ไม่เจ็บเนาะ เจ็บไหมน้ำ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอกค่ะแต่เสียงค่อยๆนะ
ทา ทาเพื่อความสบายใจ ว่าทาแล้ว เออ จะได้ไม่เจ็บ
เออ
แต่จริงๆเอาจริง เคยเคยทำอยู่รอบหนึ่งนะกับที่เนี่ยไฮฟูตอนนั้นคือรู้สึกว่าไม่เจ็บเลยอะอันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้พูดเพื่อแบบโปรโมทเลยนะ แต่มันไม่เจ็บจริงๆแบบเรารู้สึกว่ามันทนไหวอะเจ็บสุดก็น่าจะเป็นฉีดสิวกลัวสิวก็ฉีดสิวเจ็บกว่าครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อะเดี๋ยวนอนรอไปเนาะ
ใช่
โอเคกลับมาเจอกัน
โอเค
เจอแล้วนะคะเราทำ HIFU นะคะ
ครับ
ใช่
ก็ชิลเนอะน้องต้องแบบชิลอยู่แล้ว
ชิลฮะ
เคยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เย็นเย็นใช่
แต่แค่แบบห่างๆหน่อย
ก็
แล้วก็รู้สึกเหมือนเดิมแต่ว่าเครื่องนี้ก็จะนุ่มนวลหน่อยนะคะ ไม่ได้แบบเจ็บแบบหยาบๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าจิ๊
จิตจิตนิดนึง
จิ๊จิ๊สวยๆค่ะ
โอเค โอเค
ใช
พร้อมไหม่ต้อง
พร้อมครับ
โอเค ดูกันเลย
ใช่
เป็นไง
เสร็จแล้วครับ
แล้วเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้างนั่งสิ
ไม่เจ็บเลยรู้สึกแบบกระชับหน้า ตึงๆนิดนึง
ดูซิขอขอดูซิดูซิ
เล็กเลยวะ
เล็กเลย หน้าเหลือสองนิ้วแล้วเนี่ยเออ
เออ นิ้วเดียวได้ไหมเห็นนิ้วเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ครับก็ไม่เจ็บเลย
เดี๋ยวมันจะค่อยๆแบบดีขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่ไหม
ใช่คุณหมอบอกว่าตอนนี้คือ
ภายในเดือนหนึ่ง
เห็นผลประมาณ 15%ถึง 20%
ถ้าอยากรู้ว่าเล็กขนาดไหนติดตามต้องได้ที่
IG ต้องต้องครับ tong จุด ton 9ครับ แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็เลยอยากมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆที่ต้องมา
ใช่
Thomas Clinic นะสามารถปรึกษาคุณหมอได้เลยไม่ว่าจะกังวลเรื่องอะไรหรือว่าอยากแบบมีปัญหาตรงไหนอย่างเงี้ยคือ คุณหมอสามารถแนะนำให้ได้ แล้วก็แก้ปัญหาแบบตรงจุด ยังไงก็ฝากด้วยครับนี่ครับคุณหมอ ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อ่า
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เล่น
วันนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันสี่แยกโรงพยาบาลกลาง เพราะเรามาจะมาร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ใช่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะวันนี้
ใช่
คือร้านเนี้ยก็บอกกันว่าเป็นร้านที่เราสองคนเนี่ย มาบ่อย
มาก
มากๆ มากๆแบบมากจริง
มาตลอด
ๆ เนาะก็คนที่มาร้านคั่วไก่สวนมะลิเนี่ยแต่เขาก็จะมาจอดรถที่ปั๊มเชลนี้กันนี่ปั๊มเชล
อ๋อ โอเค
ใช่ จอดได้เลย 40 บาท
โอเค
ใช่เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เดินกันไปเนาะเราก็เดินเดินมา
ใช่ไป
เดินไปก็คือเดินไปตามถนนเรื่อยๆใช
ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆแล้วก็
่
เลี้ยวซ้ายเข้าไป
ใช่ โอเคเจอกันที่ร้านนะครับ
เจอกันที่ร้านฝนตกแล้วว่า ดูดิ มาแล้วฝนตกเลยฟ้าฝนไม่เป็นใจอีกแล้ว
ไม่ชุดเจ๊แหละไม่ฝนตกเดี๋ยวโชว์ซิโชว์ชุดซิเออเซ็กซี่นะ
โอเค โอเค
เออหมุนหมุนหมุน
โอ๊ย
วันนี้ไปไหนเนี่ยพี่แอน
วันนี้มาร้านคั่วไก่ที่อยู่ที่ตรงเนี้ยแยกโรงพยาบาลกลางจะมีร้านคั่วไก่อยู่
สวนมะลิ โอเค
มาได้นะ ร้านคั่วไก่ก็จะอยู่ในซอย
นี่เราก็อยู่ในซอย
อยู่ในซอยในซอยลึกในซอยลับ ในซอยลับๆใช่วันนี้เราจะมาแบบยั่วๆสับๆอยู่ในซอยแห่งหนึ่ง
ใช่
แถวแยกโรงพยาบาลกลางค่ะ
ใช่แล้ว
พอเรามาปุ๊บฝนตกเลยค่ะ วิ่งกระเนระนาดหมดค่ะโอเค
จ้าแล้วสวัสดีครับ
นี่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 มาแล้วถ่ายเลยแล้วกัน
เนี่ยสวัสดีใคร
อ่าเห็นไหมหนังคั่วทั้งวัน หนังคั่วทั้งวันเนี่ยเนี่ย
เออ
เห็นไหมเออสวยหนังคั่วทั้งวันคั่วไม่หยุดคั่วเก่งเดี๋ยวทักทายสวัสดีหน่อยเร็วฝากร้านหน่อย โอเค นี่นี่เลย มาเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่สวนมะลิสูตรโบราณ
ก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่สี่แยกโรงพยาบาลกลาง ถ้ามาไม่ถูกหรือมาหลงหรืออะไรก็แล้วแต่สารพัดสารเพที่คุณจะยังไงนี่เบอร์โทร โทรเลยค่ะ
อืม
จบโทรมาจองก่อนลองดูเซฟนี่ มิชลิน 2019 เด้อ แล้วก็มิชลิน
เออ
2021 แล้วปีนี้อะยังไงอะยังไม่ปีนี้ไม่ได้เหรอแม่หรือยังไง
อ่า
ได้ค่ะได้
แล้วอยู่ไหน
ยังไม่ได้ออกมาติดเลยค่ะ
โอเค
เออ
นั่นโชว์ไปหน่อยหนึ่งโชว์ไปหน่อยหนึ่งไหมล่ะ แนะนำเลยนะ ว่าจะกินหนังไก่ทอด หรือจะกินคั่วอบ หรือจะยังไงทุกอย่างที่อยู่ในเมนูตรงเนี้ย ต้องจองก่อนนะยูไม่จองยูก็ไม่ได้นะ
เออ
โอเค
ไปก็มาสองคนเหรอหนูอะ
มากันสี่คนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะถ่ายสี่คน
ไม่มัน มันไม่ตกแรงว่ะ
เพิ่งตกเมื่อกี้เลยครับ
โชว์ลีลาหน่อยไหมลีลาหน่อยไหมตอนผัดอ่ะ ตอนทำอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ปู่คงนี่มานั่งโยกยืนโยก
โยกโยกหน่อยโยกโยกโยก
เป็นเพราะเจ๊ของมานี่แหละ ขาฝนมา
ก็มากับฝนปะมากับฝนก็สวยตอนที่เปียกฝนปะ
เออ
โอเค
ไง
อ๋ออย่างนั้นก็ได้
อ่า
โอเคอะพอขึ้นมาค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆโอเค
โอเคป้าคุณเซฟ มาได้นะคะ อร่อยร้านนี้อะทำเองไปเลยสิคะแม่เดี๋ยวไม่เร็ว
ไม่ ได้แค่ท่าทำไม่ได้ นี่นี่เห็นไหมครับปิดนี่
ๆปิดหม้อแล้วหนึ่ง
เป็นหม้อ นี่
นี่มาแล้ว
มาแล้ววันนี้นะครับ
นี่
อันนี้ก็คืออะไรนะ
คั่วไก่คั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วอบไข่ออนเซนนะฮะ
คั่วอบ
อ่าใช
เจ้าในตำนานนะครับผมนี่เลย
่ อันนี้คือจุดเด็ด
จุดเด็ดนะครับก็คือหนังไก่ทอด
ติ่งอร่อย
อันนี้คือต้องโทรมาจองใช่
ใช่
อันนี้คือมามืดๆค่ำๆคือไม่ได้กินแล้ว
ถ้ามาไม่ได้กิน
ถูกต้อง นี่คือโทรมาโทรมาจองตั้งแต่กี่โมงนะบ่ายสามได้
ต้องโทรมาจองก่อน
บ่ายสามบ่ายสี่
มั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ประมาณ
เอ
ร้านเปิดใช่
ถ้ามาหนึ่งทุ่มก็ต้องบ่ายสามก็ต้องโทรแล้วนะว่าโทรมาจองก่อน
ใช่หนังไก่เนี่ยเด็ดมากของที่เนี่ย คือมันมันมีน้อยเนาะ
อืม
คือถ้ามาห้าโมงคือหมดสิทธิ์ใช่
อืมขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ขอบคุณครับนี่แม่เขากล้องกับแม่เร็วแม่เจ้าของร้าน
แม่ขอบคุณค่ะแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออ้อยค่ะ
มาหาแม่อ้อยได้เลยนะ ถ้ามาถึงอะโทรมาแล้วบอกจองแม่อ้อย โอเคป้าแม่อ้อย
ใช่
รอด
เออเด็ดมากจริง
ก็คือเราอะกินกินร้านเนี้ย
อืม
มาแล้วแบบประมาณแบบห้าหกปีได้ละเนาะ
อืม
ใช่
เออ ก็คือร้านเนี้ยก็คือน้องดานแนะนำมาว่าเขาไปเห็นแบบว่าเออมีคนแบบว่าแชร์กันเยอะอะไรอย่าง
รีวิวใช่
คนไหนคนไหนชื่อดำคนไหนชื่อดำอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูคนไหนชื่อดำ
งี้อ่ะ อ่า ไหนชื่อดำ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค คุณน้ำรู้จักร้านนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เจอตามแบบคนแชร์อยู่ใน
ไม่ต้องแอดแมน
แชร์อยู่ในไอจีครับแล้วก็เลย
โอเคแอดแมนได้อะไรได้
ลองมาตามกิน
ถ้วยถ้วยเรายังไม่มีการเริ่มนะแต่
โอ้โห
เออ
โอเค
ว่าถ้วยรับไปแล้วครึ่งหนึ่ง
มา
ไป
นะ
ถ้วยของคุณดำคือไปแล้วนะคะ
แล้ว
ก็เรายังไม่ทันเริ่มเลย
ไปแล้วครับ
โอเค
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 น่ากินมาก
เราต้องต้องแบบร้านนี้เป็นร้าน favorite เนาะใช่ไหมที่เราแบบกินกันประจำ
ใช่เพราะ ไม่คือรู้สึกชอบตรงที่เขาใช้เตาถ่านไง แล้วมันแบบมันหอมไม่ได้
ใช่
อืม
แบบว่ามีความแบบกลิ่นกระทะกลิ่นถ่านอะไรอย่างเงี้ย
งั้นก็กินโชว์หน่อยละมา
เออ หิวแล้วอะพี่ดำขอช้อนหน่อย
กินโชว์แล้วกัน โอเค
คือแล้วใส่ก็ต้องใส่ซอสซอสพริก
อ่ะ นี่
ซอสพริกอะไรอย่างนี้ครับ
พลิก มึงกินเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ตายหวงตายห่ามึงกินอะไรของมึงแบบนี้ผีอยู่ในหรือเปล่าอีดำ
เพิ่งกินคำแรกเองครับ
คำแยกอะไรเละเทะไปหมดแล้วนั่นน่ะ
กินคำเดียว
อันนี้ถ่ายให้ดูนะฮะ คือถ้าสมมติว่าแอนไปถ่ายที่ไหนอะแล้วถ้าสมมติว่าแอนตะโกนใส่ดำอะสองคนนี้ก็คือจะก้มหัวแล้วก็ทำแบบไม่รู้ไม่ชี้ แบบกินแบบกินแบบเงียบๆแล้วก็แบบว่าแบบไม่รู้ไม่ชี้อะไรอย่างเงี้ยคือก้มกินใหญ่เลยอะ
ไม่กลัวเธอยุ่งกลัวเขาตี
กลัวโดนตีสิคะปิดซอยนะคะบอกเลย
อะไรเนี่ยหมดแล้วเหรอ เอ้าไปไหนอะ
เอาอีกจานนึงไง ไม่ไหวอีดอกร้านอร่อยมันต้องสั่งเพิ่มปะ
โอเค
ร้านของอร่อยมันต้องกินเรื่อยๆค่ะ อุ้ยแม่อะไรเนี่ย ก็แค่สองเนี่ยแล้วสตาร์ทที่สองฉันสตาร์ทแล้ว
อ่า
อืม
ได้ข่าวว่าเคยกินมากสุดประมาณสี่จานปะ
สี่ใช่ไหมตอนนั้นนะใช่
เฮ้ย
งงมากมากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะแต่คนเดียวห้าร้อยบาท
ใช่จ่ายค่าอะไรห้าร้อยก็ถ้วยละห้าสิบสี่ถ้วยก็สองร้อยปะแล้วสามร้อยคืออะไร
ซื้อให้เด็กปะ
ใกล้ๆเองนะ
เอ อ ของเราต้องเผื่อแผ่ใช่ไหม
ต้องเผื่อแผ่เวอร์ฟื้อฝากเด็กเวอร์
โอ โอเค
อืม เอาดีสอง
สองเอง เดี๋ยวถ้วยที่สั่งกำลังจะเริ่ม
เอาดีสามเลยเหรอ
น่ากินเยอะมาก
ก็มาของมันอร่อยไง
อืม
ต้องมานะ
ของดี
อยู่แยกโรงพยาบาลกลาง เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้โทรมาเลย
อ่า ชื่อร้านว่าคั่วไก่สวนมะลิเนาะคั่วไก่โบราณอะไรสูตรโบราณ
ใช่
ต้อง
โบราณจริง
ใช่ แต่ว่าต้องจองเนี่ย หนังไก่ห้ามพลาด
ก็คิดดูแล้วกันอะ แม่อ้อยที่ที่ผัดอยู่อะที่ทำอยู่อะร้านนี้เปิดตั้งแต่แกยังไม่เกิดอะ แต่ตอนนี้แกก็คือเกษียณแล้วนะ แกยังทำอยู่เลยอะ
เออ
หนังไก่ ดีจริง กรอบมาก
ใช่ คืออร่อยจริงเขาอะทำแบบเขาเรียกไงต้องทำทีละจานเนาะใช่ไหม
อ่าทำใหม่ทุกจานแล้วก็
อืม
ใช้ใช้เตาถ่านทำอะ
ใช่ คืออยากบอกว่า คือถ้ามากินร้านเนี้ย ไม่ต้องรีบ มานั่งสบายๆคุยกันเพราะว่าเขาทำทีละจานคุณต้องสั่งไปสี่จานอย่างเงี้ยเขาก็จะทำทีละจานทีละจานทีละจานไปเรื่อยๆใช่
ใช่ไม่ได้ทำรวมกัน
ไม่ไปเออ
ไม่ได้ทำรวมแบบหม้อใหญ่ ๆ มาตักนะ
อืม
ทีละจานแล้วเสิร์ฟทีละจานแล้วเสิร์ฟ
อืม
อันนี้มาในแนวชุดอะไรเนี่ยฮะ
วันนี้เป็น feel แบบว่าคัง
ยูเหรอ
ยั่วๆแบบ feel แบบว่าคังคูไบเมืองไทย
ป้าลิป้าศิลาหรือเปล่า
อุ้ย
อย่า
แรงอะ
ป้าศิลา
โอเคบาจิลาก็บาจิลาวะ
ป้าศิ
แล้วเนี่ยอีดอกมากเลยอะ
ไม่ไหวแล้ว อู้พริกทุกคนดูพริกฉ่ำมาก
พริกฉ่ำเวอร์โอ้ยโอ้ย
ว้า
อุ้ย
นั่นไง
ไม่เป็นไรมามามาเอ้ยเผ็ดมาก แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ได้สนับสนุนค่ะขอดินฝั่งนี้นะคะ
ปิดโลโก้ ปิดโลโก้
เป็นเป็นพื้นที่สำหรับลูกค้านะคะลูกค้าสามารถเข้าได้
ปิด ปิดโลโก้ ปิดโลโก้ไว้แล้วก็เท
แต่ถ้าอยากให้กินอะไรส่งมาได้นะ
ใช่
วันนี้สบายใจมากลดมาก โอเค
ก็แง่สิจ้าไว้ทำผมได้เงินละหมื่นหนึ่งอาจารย์เรียนสัมภากรนะครับผมคุณแอนนาตัดผมนะฮะว่า
สไตลิสต์ใช่ไหมครับ
อีเซฟมึงอย่าพูดไปอีดอก
วันละสองหมื่นนะครับ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะครับ ขอโทษด้วยครับ น้องมันคนสติไม่ดีครับ
เหี้ย
มือนี้นะครับ ขอขอบคุณพี่แอนนานะครับ ต้องขอบคุณพี่แอนนาเออขอบคุณพี่แอนนา
ขอบคุณพี่แอนนาเป็นเจ้าภาพ
เออน้ำนึงอะ
พี่แอนนาเป็นเจ้าภาพ
พี่แอนนาเป็นเจ้าภาพแล้วกันเนาะยังไง
อิ่มมาก
ใช่
อิ่มมาก ๆ เลยค่ะแม่อ้อยทำอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เออ
มาได้นะ แม่อ้อยแล้วก็ขึ้นเบอร์ไว้แล้วไงเบอร์อะโทรหาเขาได้นะ บอกจอง บอกว่ามาจากคลิปของเซฟแอนทัวร์กินนะ
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้
ได้ ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ